สวัสดีค่ะ วันนี้มีเมนูแกงส้มผักรวมกุ้งสดมาฝากกันนะคะ เมนูนี้เพื่อสุขภาพสำหรับหลายๆคนที่ชอบทานแกงส้มนะคะ ก็จะได้ประโยชน์ในส่วนของใส่ผักอะไรก็ได้ที่มีนะคะ ลงไปค่ะ มาดูวิธีทำกันเลย เริ่มต้นนะคะ เราจะมาเตรียมกุ้งค่ะ ก็ปอกเปลือกนะคะ แล้วก็นำเส้นดำของกุ้งออกค่ะ ประมาณนะคะ เราก็จะต้มน้ำค่ะ จนกระทั่งน้ำเดือด ก็ใช้น้ำประมาณ หกถึงเจ็ดร้อย มิลลิลิตร นะคะ จากนั้นเราจะใส่พริกแกงส้มลงไปประมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ แล้วก็คนผสมให้เข้ากัน โดยพริกแกงส้มนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับความเข้มข้นที่เราต้องการค่ะ ถ้าชอบความเข้มข้นมากกว่านี้ก็อาจจะใส่ที่ สอง ช้อนโต๊ะลงไปได้ค่ะ วันนี้นะคะ ผักรวมที่เราใช้จะเป็นหัวไชเท้า ถั่วฝักยาว ดอกกะหล่ำปลีนะคะ มีซุกินี่ค่ะ แล้วก็แครอท ก็ใส่ผักอะไรก็ได้ค่ะ ที่เราชอบลงไป พอน้ำเดือดอีกครั้งนะคะ เราก็จะใส่ผักลงไปค่ะ ซึ่งเราจะใส่ในส่วนของผักที่สุกยากก่อนนะคะ วันนี้ก็จะเป็นหัวไชเท้าค่ะ กับแครอท ก็ใส่ลงไปก่อนค่ะ แต่ในส่วนของถั่วฝักยาว แล้วก็กะหล่ำดอกนะคะ สุกไม่ยากเดี๋ยวเราไว้ใส่ทีหลังค่ะ จากนั้นนะคะเราจะผสมส่วนของมะขามเข้มข้นค่ะ ลงไปที่ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาไป สอง ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ในส่วนของส่วนผสมอันนี้นะคะ สามารถชิมได้ตามชอบใจเลยค่ะ รวมถึงน้ำตาลปี๊บนะคะที่ หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ ในส่วนของมะขามเปียกนะคะ ขึ้นอยู่กับความเข้มข้นที่เรามีค่ะ วันนี้เป็นมะขามเปียกเข้มข้นก็จะใช้แค่ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ แต่ถ้าเพื่อนๆเป็นเจือจางนะคะ ก็ใส่ประมาณ สอง ช้อนโต๊ะได้ค่ะ จากนั้นก็ชิมรสชาตินะคะ พอได้รสชาติตามชอบใจเราก็ใส่ผักที่เหลือลงไปต้มเลยค่ะผักสุกนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะใส่ตัวกุ้งไปค่ะ เพราะว่ากุ้งนี่เขาสุกง่ายมากๆนะคะสุดท้ายนะคะ เราก็ปรุงรสชาติ แล้วก็ชิมให้รสชาติที่เราชอบนะคะ จากนั้นก็ เอ่อ ตัวผักแล้วก็ตัวกุ้งสุกแล้ว เราก็ปิดไฟค่ะ แล้วก็พร้อมเสิร์ฟเลยนี่นะคะ เราก็จะได้แกงส้มผักรวมใส่กุ้งสดนะคะ สูตรนี้เข้มข้นแล้วก็อร่อยมากๆค่ะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้รบกวนกดติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ